โอเคก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะผมอ่าที่ผมลงไปก็คือคลิปปั้นรหัสไก่สู่รหัสเทพนะผมและ อี พี นี้เราก็เดินทางมาถูกเอ้ยแล้ววันนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี สองกันแล้วนะผมอ่าและเดี๋ยววันนี้เนี่ยคือผมเห็นมันมีกิจกรรมไออะไรนะชุดอ่าระวังชุดแตกอะไรอย่างนี้เลยอ่านะก็จะเป็นตัวนี้นะผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข้าให้ดู ซึ่งกิจกรรมตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่แบบเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ และตอนนี้ผมแบบว่ายังมีศูนย์เพชรอยู่เลยนะผมเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปเติมเพชรก่อนนะฮะแล้วแบบอ่าค่อยเข้าเกมนะผมโอเคเดี๋ยวผมไปเติมเพชรก่อนแล้วกันนะผมโอเคไปปิ้วโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เติมอ่าเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมผมเติมเป็นไอแพ็คเติบโตนะฮะอ่าซึ่งตอนนี้ผมอ่าก็รับเพชรนะผมอ่าซึ่ง ไอดีตัวนี้คือผมเพิ่งเล่นผมเวลสิบสองแต่นั่นแหละครับ อันนี้จริงผมควรได้อ่าหนึ่งพันเพชรแต่คือเวลผมมันไม่ถึงไงมันต้องเวลสามสิบไงแล้วเราค่อยรับอ่าตามลำดับตามเวลนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่ อี พี สามนะครับผมอ่าคือเดี๋ยวมี อี พี สามต่อไปแน่นอนนะผมอ่าเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นอ่าเก็บเวลนะฮะให้มันเวลสามสิบตอนนี้แม่งเวลสิบสองเองหรือว่าเวลสิบเอ็ดวะเวลสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมน่าจะต้องไปเก็บเวลก่อนนะแล้วมันถึงจะได้อ่าเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่มันถึงจะรับเพชรได้โอเคเดี๋ยวเรามาตะลุยร้านค้าตลาดนัดกันดีกว่าไหนดูดีว่าแบบอ่าจะมีของอะไรแบบน่าสนใจหรือเปล่านะฮะอ่าเข้ามาเนี่ยผมสนใจอันดับแรกเลยคือท่าทางนะฮะอ่าแล้วก็ไอชุดอ่าผมไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะคนดูแต่มันเท่ดีนะไอฝั่งขวามืออ่ะขวามือสุดเลยเดี๋ยวตอนนี้ต้องเลือกนะฮะเอาตัวไหนดีคนดูที่แบบคุ้มๆเฮ้ยอันนี้คุ้มอยู่นะคนดูจัดเลยไหมตัวนี้คุ้มนะฮะอ่าสองร้อยสองร้อยสองเพชรนะผมโอเคผมว่าตัวนี้แหละจัดเลยโอเคก็หลังจากที่เราซื้อนะผมมันจะให้แบบว่าเรา reset นะฮะโอเคก็ reset ไปอุ้ยผมอุ้ยไอชุดเทปนี่ว่าชุดเทปผมอยากได้ว่ะคนดูเฮ้ยโอ้โหอุ้ยแต่ราคามันราคามันไม่แพงหรอกแต่อ่าคือเวลผมมันน้อยไงเพชรผมแบบอ่ามันไม่พอไงคนดูค่อยไปต่อกัน อี พี สามไหมเดี๋ยวผมจะไปทำให้มันเวลถึงสามสิบอะหรือว่าแบบอ่าทำอ่าเท่าที่แบบมันจะเป็นไปได้อะคนดูคือเราต้องเอาเพชรเอาเพชรมาแบบอ่าซื้อของให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ อี พี สามนะเดี๋ยวซื้อบัตรเป็นชื่อไหมคนดูโหบัตรเป็นชื่ออย่างแพงผมไม่เอาดีกว่าผมว่า ผม reset ก่อนนะฮะโอเค reset ก่อน เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ เนี่ยเนี่ยไอ้กางเกงตัวเนี้ยเฮ้ยอย่างเท่แล้วก็อ่า พินหน้าหรือเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ดวงตาน่ะคนดูเว้ย แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่ออุ้ย แต่เพชรผมมันไม่พอว่ะเอาแค่สองสองอันนี้ไหมคนดู เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่ อี พี สามไงจัดไปเลยนะคนดูนะ บึมบัมโอเคก็ ถือว่าแบบอ่าวันนี้เราใช้เพชรได้แบบคุ้มอยู่นะคนดูคือวันนี้เรามีเพชรสี่ร้อยแล้ว อันที่จริงผม อ่าต้องได้ หนึ่งพัน เพชรแต่เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันที่ อี พี สามนะฮะ ก็แสดงว่าผมอ่ายังขาดเพชรอีกหกร้อยเพชรนะผม อันนี้ก็จะเป็นท่าทางที่ผมได้มานะฮะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจัด อ่า ท่าทางไปนึงนะผมอ่าจัดให้มันเป็นแบบระบบระเบียบหน่อย โอเค จัดให้มันแบบว่าสวยงามนะผม มาเดี๋ยวเราลองแบบว่า เปลี่ยนชุดเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครหน่อยแล้วเรามาดูชุดหน่อยที่เราได้มา นี่ก็อันนี้จะเป็นอ่า ตาไฟนะผม หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอะคนดูเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่าแล้วก็ผมได้กางเกงแล้วก็ไอชุดที่แบบ โคตรจะตึงโคตรจะเท่นะคนดูคือผมชอบมากเลยนะใครไม่ชอบผมไม่รู้นะอันนี้ แล้วก็กางเกงนี่เฮ้ยเย็ดเฮ้ยเวลาเวลาใส่กับ อ่า ไอ้ไอ้นี่แบบเข้ากันเลยนะคนดูดูดิเฮ้ยเย็ดเฮ้ยตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะคนดูทำไปเล่นไปคนดู เฮ้ยแล้วก็คนดูผมอ่า ผมอ่าผมย้ำนะฮะคลิปคลิปที่แล้วผมก็บอกคนดูไปนะก็คือคลิปคลิปนี้นะผม หรือว่าคอนเทนต์อ่าปั้นรหัสปั้นรหัสไก่สู่รหัสเทพนะผมคือถ้าผู้ถ้าผู้ติดตามผมครบหนึ่งหมื่นนะฮะเดี๋ยวผมจะแจกรหัสตัวนี้นะผมอ่า ที่ผมแบบปั้นเองกับมือนี่แหละอ่าเดี๋ยวแจกให้คนดูเลย เดี๋ยวผมบอกเลยว่าตึงแน่นอนครับรหัสนี้ผมรับประกันเลยว่า คือดูแบบ อ่า ดูชื่อคลิปผมดิอ่าปั้นรหัสไก่สู่รหัสเทพเออคือมันเทพจริงอ่ะ ก็สรุปวันนี้เราก็ได้อ่าชุดแล้วก็กางเกงนะผมคือเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าก็คือ อี พี สาม เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเป็น อี พี สาม เดี๋ยวผมจะ อ่า ทำให้เวลผมแบบ อ่ารับเพชรได้แบบเท่าที่จะรับได้แบบมากที่สุดนะครับผม แล้วก็ อี พี สาม หรือว่า อี พี ต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะ มาแบบรีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดต อีกอีกครั้งหนึ่งนะผมโอเคเดี๋ยว สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไอ ดี นี้มีแจกนะครับผมอ่า เดี๋ยวถ้ากิจกรรมไอ อ่าระวังชุดแตกหรือว่าชุดเทปไอตัวนี้ไอกิจกรรมตัวนี้ถ้ามันยังไม่หมด อ่า หมดหมดวันนะผมอ่าเดี๋ยวแล้วถ้าเพจผม ได้หกร้อยเพชรพอดีเดี๋ยวผมก็จะมาจัดให้ท่านผู้ชมอีกนะผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผู้ติดตามครบหนึ่งหมื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแจกเลยรหัสอ่าตัวนี้นะผมอ่าแจกให้คนดูแบบฟรีๆเลยก็อย่าลืม กดติดตามผมด้วยเลยแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าอยากได้นะครับ โอเคบ๊ายบายครับท่านผู้ชม